เดินตัดขนุนมาเลย สองลูกอะ เขียวอะ ตัดไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวไม่มีคนตัดมันจะเน่า เน่าทิ้งเปล่าๆ นี่ ต้องแทงยางอย่างนี้นะ ขนุนสายพันธุ์นี้ ยางปึ๊ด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  เนี่ย แก่แล้ว แบบนี้แก่แล้ว หน้านี้มันต้อง ไม่รู้เขาดูยังไงนี่ พันธุ์มะลิ มีทองสุขใจกับมาลี แทงยางเดียวผม ตัดไปฝากคนกรุงเทพฯ มันเอาไว้ก็ไม่มีคนมาเอาหรอก ทิ้งเปล่าๆ ไม่มีคนมาซื้อ มันเสียหมด เนี่ย เริ่มร่วงหมดอะ เวียดแทงอันนี้หมดอะ แทงยางปึ๊ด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  นี่ยังไม่แก่ แทงสะกิดยาง นี่น่าไม่น่าแก่หมดเลย ไม่แก่เลยสักลูกเดียว ต้นนี้ไม่แก่เลย ไม่เน่า มันแย่งกินอาหาร ตัดทิ้ง ลูกไม่สวย ให้คนมาตัดลูก ตัดกิ่ง ตัดลูกเล็กทิ้ง มันตัดลูกแก่ไปหมดเลย เนี่ย อันนี้น่าจะแก่นะ อันนี้ลูกสวยก็เขาเลย ประมาณ 20 กว่าโล แทงยางปุ๊บ เนี่ยแก่แล้วนะ ถ้ามันไม่ยางออกมาเห็นไหม ไม่มียางออก แก่แล้ว แก่แล้วลูกนี้ นี่อีกสองลูก สองลูกจะดึงลงยังไง สูง สองลูกมันจะดึงลงไง เนี่ยแก่แล้วเนี่ย สองลูกสามลูกเนี่ย ลูกมันสุกแล้วนะ สุกคาต้นอีก สุกคาต้น เนี่ยแก่แล้วเนี่ย ลูกสวยอยู่ ต้องตัดไปอ่ะ ไปถึงโรงงานนั่นเละ ไอ้ถึงที่ทำงานอ่ะ เละ ก็ตัดลูกนี้ก่อน โทรศัพท์ก็มือก็ถือนี่อยู่ มันร่วงยาก มันหล่นแล้วมันช้ำหมด พอแค่นี้ครับคลิปนี้